สวัสดีครับผม ขณะนี้คุณกำลังอยู่ในรายการคุยกันวันละตัวนะครับ อ่า ตอนนี้คุณอยู่ในช่วงอ่าหุ้นติดตามนะครับผม วันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับ CGD นะครับผม อ่า กับผมนะครับ อ่า เอ เค เอ มามาโมนะฮะ status กินมาม่า บุรุษที่มีไฟอันแรงกล้าที่จะไขว่คว้าอิสรภาพทางการเงินนะครับผม <laughs> ไปเจอกันเลยครับกับ CGD นะครับผม ใน Time Frame Month นะครับผม ใน Time Frame Month ก็ยังคงเหมือนเดิมครับ อยู่ในกรอบเดิมนะครับผม เดี๋ยวเราเข้าไปเจาะลึกที่ Time Frame Day กันเลยดีกว่านะ เนี่ย Time Frame Day นะครับผม เส้น อี เอ็ม เอ ทุกเส้นก็ยังคงเส้น อี เอ็ม เอ เจ็ดสิบห้า แล้วก็เส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย ยังคงกดอยู่นะครับผม เดี๋ยวดึงออกเลย เรามาดูกันดีกว่า ในสภาวะที่เซตนะครับผมมีมีมีการปรับฐานลึกนะครับผม ก็มีการปรับฐานประมาณนึง มีการปรับฐานประมาณหนึ่งนะครับ แต่ CGD เขาก็ยังคงแข็งแกร่งนะครับผม เขาก็ยังสามารถยืนบริเวณราคาที่ ศูนย์จุดสี่แปด ได้นะครับ ถึงแม้ว่าจะมีบางช่วงนะครับที่หลุดลงมานะครับผม ตรงนี้นะ จะมีหลุดลงมานิดหน่อยนะครับ อืม แต่ทั้งนั้นทั้งนี้ เขาก็สามารถกลับขึ้นไปได้นะครับผม แนวต้านของ CGD ตอนนี้จะอยู่ที่บริเวณ ศูนย์จุดห้าหนึ่ง นะครับ กระแทก ตอนนี้ก็กระแทก หนึ่งวัน สองวัน สามวันก็ยังไม่ผ่านอยู่นะครับผม step แรกนะฮะ CGD ครับ ต้องขึ้นมายืนบริเวณ ศูนย์จุดห้าหนึ่ง ให้ได้นะครับ อืม แล้ว แล้วก็ยืนให้ได้เสร็จแล้วก็แนวต้านต่อไปก็คือราคา ศูนย์จุดหกสอง นะครับผม ทั้งนั้นทั้งนี้ก็ต้องรอ volume อย่างเดียวนะครับ เดี๋ยวรอดู volume หน่อย อืม ดูสิ volume นี่บาง บางมากเลยนะครับผม โอ้ วอลลุ่มแบบบางมาก บางกริบเลย <laughs> คือมันมันมันสามารถเอ่อคิดได้อีกแบบหนึ่ง เนี่ยเดี๋ยวซูมเข้าไปให้ดูใกล้ๆนะครับ คือราคาเขาเนี่ยเนี่ย มันจะแบบว่า อ่า เขาเรียกว่าโดจิ เนี่ยครับแท่งเทียนเนี่ยโดจิ เนี่ยเนี่ย ก็คือ ถ้าเพื่อนๆไปสังเกตอยู่ตรง bid offer นะครับ ไปสังเกตอยู่ตรง bid offer เพื่อนๆจะเห็นเลยว่า เจ้าเขาเนี่ยกันราคาไว้แล้วนะครับ ให้เล่นอยู่ราคาเดียวอะอย่างเนี้ยวันเนี้ยให้เล่นอยู่ศูนย์อ่า ให้เล่นอยู่ราคาเนี้ย ศูนย์จุดห้าศูนย์เนี่ย เนี่ย เขาก็จะกันไว้เลย อ่าเดี๋ยวผมลองเนี่ยเนี่ยนะครับเพื่อนๆเนี่ย อ่าดูดูเมาส์ผมนะฮะเนี่ยเขาก็จะมากันไว้เลยเนี่ย สามหมื่น วอลลุ่มประมาณสามหมื่นกว่าล้านเนี่ย มาขวางไว้เลย อันนี้ก็มาขวางไว้อีกทีหนึ่งบริเวณ นี้นะครับผมราคามันก็จะวิ่งอยู่เนี่ย ศูนย์จุดห้าศูนย์ ศูนย์จุดห้าหนึ่ง เนี่ย ศูนย์จุดสี่เก้า จะวิ่งอยู่อย่างเงี้ย บางวันนะ ถ้าเขาถ้าเขาแบบคือบางวันคือผมก็สังเกตดูเขาก็อาจจะมาขวางไว้ตรงฮะ ศูนย์จุดห้าหนึ่ง เลย อืมราคาก็วิ่งอยู่เนี่ย ศูนย์จุดสี่เก้า ศูนย์จุดห้าศูนย์ ศูนย์จุดห้าหนึ่ง เนี่ย ราคาก็จะอยู่อย่างนี้เลย แล้ววอลลุ่มก็แห้งนะครับผมเนี่ย แต่ท่อนเนี่ยมีการซื้อซื้อขึ้นไป คือคือเก็บขึ้นไปแรงมากนะแท่งนี้ บางคนบางบางบางตำราบางเซียนนะครับผม เดี๋ยวผมมันก็แค่เมาน้อยตัวหนึ่งนะครับที่แบบอ่า อยากอยากมาคุยกันเล่นนะครับผมอืม บางเออบางเซียนเขาก็บอกว่าเนี่ยมันเป็นวิธีในการ เก็บหุ้น ของเจ้านะครับผมเจ้าเขากำลังเก็บหุ้นนั่นเอง ผมก็หวังว่าให้เป็นอย่างนั้นเออเพื่อนๆจะได้แบบว่าอ่า ประสบความสำเร็จสักทีนะฮะดูดิฮะอยู่กันมานานมากนะบริเวณเนี่ย อืม เนี่ยดูสิ โดจิเต็มไปหมดเลย เนี่ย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  คือเขากันเขาคือเขาจะเล่นอยู่อย่างเงี้ยเขาจะเล่นอยู่แค่เนี้ยอืม เจ้าเขาอาจจะแบบยังยังคงแบบ เก็บของไม่พอมั้งอืมนะอาจจะมองอย่างนี้ก็ได้โอเคครับสรุปครับ CGD นะครับผมต้องขึ้นมายืน ศูนย์จุดห้าหนึ่ง ให้ได้นะครับผมเพื่อที่จะมีลุ้นต่อไป เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ